หัวหน้าพรรคนี่คนของ
ของคุณทักษิณ
เลขาพรรคนี่ ของคุณหญิง
อืม ผู้หญิงครับ
อืม
คณะกรรมการบริหารของลูกสาว
ค่ะ
อืม
เอาดูสิทุกคนเลย
อืม อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
หมายถึงว่าเป็นคนเลือกมา
อย่างนี้โดนแซวโดนแซะว่าโควต้ากงสีป่ะพี่
แน่นอนเลย
โครงสร้างของพรรคเพื่อไทยนะคะทีมบริหารชุดใหม่ เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะคะ20กว่าคนเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะชื่อของคุณจุลพันธ์เนี่ยโอเคมีแต่ตั้งแต่แรกละคู่มากับคุณจาตุรนต์นะคะและก็มีชื่อของคุณโฟมพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจเข้ามาช่วงหนึ่งแต่แล้วหลุดหายไปตอนไหนมีเบื้องหน้าเบื้องหลังยังไงบ้างค่ะ
อืม อืม
โครงสร้างเดิมนะพรรคเพื่อไทย
อืม
ทักษิณก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดิม
อ๋อโครงสร้างเดิม
โครงสร้างเดิมทุก
อืม
ไม่ได้มี
วันเจ๊เปี้ยเจ๊เปี้ย
พอมีชื่อของคุณจุลพันธ์ปุ๊บ
ก็โครงสร้างเดิม
โครงสร้างเดิม
เดิม
โครงสร้างเดิม
ไม่เปลี่ยนแปลง
โครงสร้างเดิมนี่หมายถึงโครงสร้างอำนาจที่แท้จริง
ไม่เป็น
โครงสร้างอำนาจถูกไหมคะ
อืม อืม
อำนาจที่แท้จริง
อืม
อืม
คุณจุลพันธ์นี่คุณสมบัติ เหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าพรรคขณะนี้คือหนึ่ง
ครับ
เป็นคนไม่มีมุ้งเลย ตัวคนเดียว
คือ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะมีความรู้ด้านเศรษฐกิจมีพรรษา
เป็นเรื่อง
บอ
ทาง
รอง
กว่าเป็น
การเมือง
น่ามาอ้าง
อดีตเป็นส
อ่า
บางหน้า
สมา 5สมัย
<laughs> ครับ อืม
มีพื้นฐานด้านเศรษฐกิจเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเอาไว้ดีเบตกับบรรดาหัวหน้าพรรค
อืม จิต
อันนั้น
ไม่ใช่
อื่นๆ
ข้ออ้าง
นะเหตุผลที่แท้จริงคือ
นะครับจริงหนึ่ง
อืม
เป็นคนไม่มีมุ้ง
เป็นคนไม่มีมุ้ง
สองไม่มีทุน
อืม เพราะฉะนั้นปากเสียงก็จะไม่ดังอืม
แล้วก็เป็นคนที่ด้วยคุณสมบัติเนี้ย
อืม
คนที่อยู่งามวงวานก็เลยเลือกมา
อืม
อยู่แถวงามวงวาน
อืม
อยู่แถวงามวงวานเลือกมา
อืม อืม
ก็ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
วันเมื่อเที่ยงนี้ถ้ามีการเสนอชื่อ จตุรงค์หรือหมอชลน่านถือว่าขึ้นมาแข่งอะ
จตุรนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมมั่นใจเลยทั้งคู่ขอถอน
อืมเพราะว่าเขาได้คะแนนเกือบเอกฉันท์ เกือบทั้งหมดอะมีแค่งดลงคะแนนนิดเดียว10 กว่าเท่านั้นได้มา
ใช่
งดออกเสียง
300กว่า
เพราะฉะนั้นสองคนเนี้ย
อ่า
15 เสียง
เขามาเสนอคุณจตุรงค์ไปแพ้เด็กยิ่งน่าอายใหญ่
อืม
ยังดีนะไม่มีการเสนอชื่อ
อืม อืม
เพราะมันเป็นใบสั่งมา
เขายกมาเป็นคู่เทียบให้มันดูเหมือนกับโอเคมีอะไรกันแค่นั้นเองเนี่ย
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าความเห็นผมนะ
อืม อืม
ค่ะ
ในยุคของเพื่อไทยขณะนี้
ครับ
มันควรจะคล้ายๆประชาธิปัตย์
อืม
ควรจะสร้างภาพอย่างได้จตุรงค์มา
อืม
มันสร้างภาพเป็นพรรคประชาธิปไตย
ครับ ครับ
เป็นพรรคประชาธิปไตยนี้มากกว่า
คุณจตุรนต์มีความเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ครับที่
แล้วภาพเป็นภาพนักประชาธิปไตยตัวจริง
ครับครับ
สร้างเป็นนัก
คนเดือนตุลา
อืม
เดิน
คนเดือนตุลาอ่า
แล้วก็ หาเสียงด้วยการด้วยอุดมการณ์
อื อืม
อย่างประชาธิปัตย์เนี่ยจากนี้ไปก็ต้องหาเสียงด้วยอุดมการณ์ เหมือน พรรคเพื่อไทยขนาดเนี้ย
ครับ
ควรจะน่าจะเป็นแบบนั้นแต่อย่าง
ครับ
อืม
ว่า
อืม
ทักษิณเขาปล่อยเพื่อไทยไม่ได้
อืม
อืม
เพื่อไทยคือกล่องดวงใจของเขา
อืม
อืม
เขามีไว้เพื่อเขาสามารถต่อรองได้ทุกอย่าง
อืม
ถ้าเขาไม่มีพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืมลำบาก
ลำบากแน่นอน
มันไม่รู้จะเอาอะไรไปต่อรองอะไรตรงนี้เลย
ครับไม่มีทั้ง
ครับ
แม้กระทั่งความเป็นอยู่ทุกวันนี้
ครับ
ก็ไม่ใช่อย่างนี้แหละ
อืม
นู่นขังรวม
อืม
ไม่ใช่
อืม
มี
ขังเดี่ยวอย่างนี้หรอก
อืมอืม
ก็เท่ากับว่ามีคนใช้คำพูดอย่างนี้ว่าเป็นร่างทรง
1,000,000%มันแน่นอนเลย
อืม
แน่นอนเลย ดูเลขาพรรคอีก
อืมคุณประเสริฐ
คุณประเสริฐจันทรรวงทอง
นี่คนของหญิงอ้อ หัวหน้าพรรคนี่คนของ
ของคุณทักษิณ
เลขาพรรคนี่ของคุณหญิง
อืม ผู้หญิงครับ
อืม
คณะกรรมการบริหารของลูกสาว
ค่ะ
อืม
เอาดูสิทุกคนเลย
อืม อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
หมายถึงว่าเป็นคนเลือกมา
อย่างนี้โดนแซวโดนแซะว่าโควต้ากงสีว่ะดิ
แน่นอนเลย
อืม
มันไม่หนีไม่พ้นหรอกเขาไม่ให้ปล่อยหรอก
อืม อืม อืม
พรรคเพื่อไทยสำคัญสำหรับเขามาก
อืมอืมอืม
เขาอยู่ได้เพราะเขาต้องมีพรรคเพื่อไทยไว้เป็น
อืมอืม
มีการ
เป็นน้ำหนักการต่อรองที่เออ
ถูกต้องสร้างอำนาจการต่อรองเขา
รองเออ
ไม่มีนี่เขาหนักเขาโดนหนักกว่านี้แน่นอน
อืมอืม
นี่ขนาดมียังโดนอย่างนี้
อืมอืมเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไร
ไม่มี ไม่มี
เนี่ยเพราะคนกำหนดยุทธศาสตร์กำหนดนโยบายกำหนดจังหวะการเดินก็ยังคงมาจากงามวงวาน
ฮะไม่มี ครับ ครับ